ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าที่กอเซโลนะครับ ก็ตรงนี้ก็คือเป็นจุดชมวิวนะครับ ก็เมื่อคือเมื่อวานนี้ครับ เมื่อวานนี้ ผมมาถึงนี่ประมาณสี่โมงนะครับ ก็คันเดียวนะครับ คิดว่าจะเหมาจุดนี้คนเดียว แต่ปรากฏว่าปรากฏว่าพอดึกๆก็มีเพื่อนๆนะครับทางด้านนู้นทางด้านนู้นอ่าอีกห้าหกท่านครับมามาถึงสักสองทุ่มนะครับสองทุ่มได้นะครับ ก็ตอนนี้ทยอยตื่นมาชมหมอกนะครับ ชมหมอก แล้วก็ดึกๆ มีเพื่อนทางด้านนี้มาอีก อีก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 หนึ่งหนึ่งหนึ่งเต็นท์นะครับสองท่านนะครับ ก็จะเก็บบรรยากาศนะครับ ด้านนี้ฝั่งประเทศไทยนะครับ ฝั่งประเทศไทย ในซุ้มด้านนู้นก็คือประเทศไทยนะครับครับแต่ทางด้านนี้กอเซโลนี่ฝั่งนู้นคือประเทศเพื่อนบ้านนะครับเมียนมานะครับ ก็วันนี้ก็มีนะครับมีเมฆหมอกประมาณนี้นะครับ แต่ก็บังแม่น้ำสารวินไปหมดนะครับ คือเป็นเป็นแม่น้ำสารวินมาจากทางด้านนู้นแล้วก็นะครับ ไปด้านนี้ เป็นแนวเขตครับประเทศไทยกับเมียนมาครับก็จุดประสงค์ที่เพื่อนๆมาส่วนใหญ่แล้วก็จะมาชมหมอกกันนะครับ ที่ด้านบนขึ้นมาบนนี้นะครับอ่าอันนี้ผมเก็บบรรยากาศนะครับ ของของหมอกกอเซโลประเดี๋ยวเก็บอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วผมจะขึ้นมันข้างด้านบนมีอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ผมเพิ่งทราบนะครับเพิ่งทราบเพิ่งรู้นะครับ แล้วก็อย่างเมื่อวานนี้เรื่องเส้นทางที่ผมบอกว่าน่าจะเป็นกลุ่มออฟโรดจริง ๆ แล้วเป็นเส้นทางที่ชาวบ้านเขาใช้นะครับ ชาวบ้านนี่ใช้นะฮะใช้เยอะมากขึ้น ขึ้นลงซื้อของนะครับ อะไรเงี้ยเพื่อใช้ชีวิตประจำวันครับ ก็เลยเก็บบรรยากาศเมฆหมอกมาให้เพื่อนๆชมนะครับ ก็เป็นจุดไฮไลท์จุดหนึ่งนะครับของทางกอเซโลเนี่ยก็บ้านแม่สามแลบนะครับกอเซโลก็ยังอยู่ในเขตจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ นะครับก็มีเพื่อนๆรีบตื่นมาชมหมอกมาถ่ายรูปอะไรก็คือจุดนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์อย่างนี้นะครับที่ หลายคนดันด้นขึ้นมานะครับเพราะเส้นทางค่อนข้าง จะลำบาก นะครับ ครับ ครับก็ ประมาณนี้ ครับก็เช้านี้ก็ขอให้มีความสุขกับการตื่นมา ปฏิบัติภาระหน้าที่นะครับก็ ขอให้มีความสุขทุกท่านสวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็วันนี้คงจะเดินทางกลับแล้ว ครับสวัสดีขอให้มีความสุขมากครับ